โอเคครับผม วันนี้ก็จะพาไปดูซากงูนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นซากงูของอะไรนะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับ ส่วนนี้จะเป็นปลายปลายหางมันนะครับ คือมันน่าจะมุ่งหน้าไปทางไปทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าจะมีซากงูหลงเหลืออยู่ไหมครับ อ่านี่ครับ เจอแล้วครับผม อู้ ตัวนี้น่าจะใหญ่นะครับซากงูนี้ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นงูของ ไม่แน่ใจว่าเป็นงูอะไรนะครับ แต่ดูลักษณะเหมือนน่าจะเพิ่งลอกคราบนะครับ ไปไม่กี่วันนี้เองนะครับ ลักษณะอ่ามันจะเดินทางนี่ครับ มันจะมีรอยรอยรอยที่มันเลื้อยนะครับ เลื้อยไปเรื่อยๆนะครับ ไปนู้นนี่เห็นไหมครับ เห็นอีกแล้วครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นงูสิงไหมครับ งูสิง นี่ครับ แต่ลักษณะของอ่าที่มันลอกคราบนะครับ มันก็ยังยังชื้นอยู่นะครับ ไม่ไม่ไม่แห้งไม่อันนี้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกครับผม นี่ครับ เจออีกแล้วครับ โอ้โห นี่ครับ น่าจะเพิ่งลอกไปไม่กี่วันนะครับ หรือไม่กี่ชั่วโมงนี้นะครับ ลักษณะนะครับ นี่ครับ จะเห็นรอยมันเลื้อยเลยนะครับ รอย รอยที่มันเลื้อย นี่ครับ รอย นี่ครับ เจออีกแล้วครับ เต็มเต็มครับนี่ มันน่าจะอยู่ในป่า ป่านี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอ้ใหญ่ครับ ตัวใหญ่มาก โอเคครับ ก็ลองทายลองเดากันดูนะครับ ว่าเป็นซากงูของอะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ชำนาญเรื่องของงูต่างๆนะครับ แต่ก็เวลากลางค่ำกลางคืนเราก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางไปมานะครับ เพราะว่าที่ผมอยู่นี้มันเป็นเป็นป่านะครับผม เป็นป่านะครับ แต่ก็ร่มรื่นนะครับ ปลอดภัยนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ